กลับมาสู่ช่วงที่ 2 กับช่วงของ TDRI นะคะ คุณผู้ฟัง วันนี้เราคุยกันค่ะ ในประเด็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันในสังคมไทยสถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะ กับเรื่องไทยแก้ทุจริตไม่ถูกทางหรือเปล่า เบื้องลึกดัชนีคอร์รัปชันร่วง เรื่องนี้น่าสนใจมากๆนะคะ แล้วก็ติดตามกันจากนักวิจัยอาวุโสของ TDRI คุณทิปไตรแสละวงศ์ค่ะ คุณทิปไตรคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปวีณมัยครับพบกันอีกแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ คุยกันอัปเดตกันหน่อยนะคะ เรื่องของสถานการณ์เรื่องของการรณรงค์การไม่ทุจริตเนี่ยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละปีเนี่ยจะมีดัชนีที่เรียกกันสั้นๆว่าเป็นดัชนีคอร์รัปชันเนี่ยนะคะ เพื่อจะอันดับความโปร่งใสของประเทศไทยแล้วก็ประเทศอื่นๆด้วยเนี่ย อยากให้คุณทิปไตรเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ว่าที่ได้ยินกันว่าดัชนีคอร์รัปชันเนี่ยคำนี้เนี่ยคืออะไรแล้วก็มีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
ครับก็สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยนะครับก็เรื่องคอร์รัปชันเป็นปัญหาใหญ่ของเรื่องหนึ่งของเมืองไทยนะครับคุณปวีณมัย ก็จำเป็นที่เราจะต้องพูดกันอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ต้องพูดกัน หวังว่าคงจะพูดกันไปอีกไม่นานนะครับแต่ก็ ดูจากแนวโน้มดัชนีคอร์รัปชันที่เราพูดถึงก็คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ที่อาจจะแก้ยากอยู่นะครับก็ต้องใช้เวลาอีกนาน อยากจะอธิบายให้ท่านผู้ฟังที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับ ดัชนีที่เราพูดถึงนะครับ ดัชนีคอร์รัปชันหรือบางทีก็เรียกว่าดัชนีความโปร่งใสนะครับ ภาษาอังกฤษคือดัชนี CPI นะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราพูดถึงกันเกือบทุกปีนะครับ ดัชนี CPI เป็นดัชนีที่จัดทำโดยองค์กร ไม่แสวงหากำไรนะครับชื่อว่าองค์กรความโปร่งใสสากลหรือว่า Transparency International เขาประเมิน ว่าระดับ การทุจริตของแต่ละประเทศทั่วโลกนะครับในทุกปีเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับโดย เขาก็เอาข้อมูลการสำรวจความเห็นของผู้เชี่ยวชาญไปถามว่าคิดว่าประเทศไทย มีการทุจริต ในวงการต่างๆเช่นวงการเกี่ยวกับรัฐบาลเกี่ยวกับ นิติบัญญัติหรือว่าตุลาการในระดับใดนะครับแล้วก็ ประเทศที่เขาประเมินนะครับก็มีตอนนี้มี180ประเทศทั่วโลกครับ
อืมค่ะค่ะอันนี้ก็คือเรื่องของการจัดอันดับนะคะซึ่งพอดูอันดับของประเทศไทยเนี่ยค่ะปีล่าสุดเนี่ยคืออันดับร่วงลงมาจาก101มาอยู่ที่108แล้วก็ถ้าย้อนไปดูตั้งแต่ก่อนหน้านี้จนถึงปีล่าสุดเนี่ยนะคะอยากให้รีวิวให้ฟังหน่อยค่ะว่าภาพรวมของการจัดอันดับของประเทศไทยนี่เป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับ ครับ ครับท่านผู้ฟังอาจจะตั้งคำถามว่าเราจะมาพูดถึงอันดับกันทำไมนะครับ
อืม
ดัชนี CPI เกี่ยวอะไรกับประเทศไทยด้วยสำคัญอย่างไรจริงๆผมคิดว่าก็อาจจะไม่
ค่ะ
คือถ้าพูดถึงตัวดัชนีอาจจะไม่ได้กระทบกับชีวิตคนไทยมากแต่ถ้าพูดถึงคอร์รัปชันผมคิดว่าหลายท่านคงเห็นด้วยว่ามันเป็นปัญหาที่กระทบกับชีวิตท่านจริงๆนะครับ
อืม
ในมุมมองของถ้ามองจากนักลงทุนนะครับเวลามอง ดัชนี CPI เขาคือ CPI จะเป็น ตัวชี้วัดตัวหนึ่งนะครับที่เวลา คนที่ไม่รู้จักประเทศไทยแล้วอยากจะ มาลงทุนทำธุรกิจในประเทศไทยเขาก็จะดูว่าประเทศไทย มีความเสี่ยงถ้ามาทำธุรกิจแล้วจะถูกเรียกรับสินบนหรือไม่ยังไงนะครับอันนี้เขาก็ใช้เป็น ตัวชี้วัดตัวหนึ่งที่ดูความเสี่ยงของประเทศต่างๆนะครับ ก็โดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยรู้จักประเทศไทยดีก็ จะดูข้อมูลจากตัวนี้ด้วยประกอบกับเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ ทีนี้สำหรับ ผู้ฟังนะครับผมคิดว่าการมอง อันดับก็ดีนะครับหรือเดี๋ยวจะพูดถึงคะแนนด้วยนะครับ
อืม
ว่า มันทำให้เรารู้ครับว่าประเทศไทยเราอยู่ตรงไหนอยู่ในระดับไหน เมื่อเทียบกับทั้งโลกนะครับว่าคอร์รัปชันของเรามันหนักหนาแค่ไหนครับ โดยเฉพาะประเทศที่มีระดับการพัฒนาใกล้ๆกับเรานะครับ คุณปวินมัยพูดถึงอันดับใช่ไหมครับก็ จริงๆ CPI เขาจัดอันดับด้วยจาก180ประเทศว่าประเทศไทยอยู่อันดับตอนนี้อยู่อันดับ108นะครับ แล้วก็จริงๆ ให้คะแนนด้วยนะครับอันนี้อาจจะไม่ได้เข้าใจยากครับตรงที่เวลาสมมติว่าเรา เป็นนักเรียนเราก็จะได้คะแนนเต็ม100นะครับแล้วพอได้คะแนนก็จะมาจัดอันดับแข่งกับเพื่อนด้วยว่าเราสมมติได้50คะแนนเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของห้องนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆอันดับหนึ่งแปลว่าคอร์รัปชันน้อยนะครับถ้าเป็นคะแนน100คะแนนเต็มถ้าได้100คะแนนเต็มก็คือคอร์รัปชันน้อยครับ
ค่ะ อา ค่ะ
เมื่อสักครู่คุณปวีณมัยถามว่าแล้วอันดับ108มันหมายความว่ายังไงใช่ไหมครับ
อาหมายความว่ายังไงค่ะ
ครับจริงๆถ้าขอพูดถึงอันดับก่อนนะครับอันดับประเทศไทยถ้ามอง ย้อนกลับไป10ปีที่ผ่านมาแล้วกันนะครับตั้งแต่ปี57เราก็จะเป็นประเทศที่ จัดอยู่อันดับกลางๆของตารางนะครับถ้าเป็นนักเรียนก็คือ
อืม
ไม่ได้เก๋มากแต่ว่าก็ไม่ได้ดีมากนะครับอยู่กลางๆนะครับ ถ้าย้อนไปปี57เราอยู่อันดับที่85นะครับ
อืม
แต่ว่าช่วงหลังก็ถึงกลางๆนะครับจาก 100กว่าประเทศแต่ช่วงหลังๆเริ่มหล่นมาอันดับที่100
ค่ะ
108เนี่ยที่เราพูดถึง
อา
ซึ่งผม ตีความว่ามันแย่ลงนะครับอันดับแย่ลงนะถ้าเทียบกับประเทศอื่นนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็จริงๆถ้าดูในเชิงคะแนนประกอบด้วยเนี่ย จริงๆอันดับเปลี่ยนเร็วนะครับถ้าเราทำได้ดีสักอีกสัก 2-3 คะแนนในแต่ละปีอันดับเราก็จะขยับจาก100จะเป็น90อะไรก็ได้ครับ
อืมค่ะทีนี้ที่อันดับแย่ลงเนี่ยผ่านมา10ปีเนี่ยนะคะอยากให้ช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าที่แย่ลงเนี่ยปัจจัยมันเกิดจากอะไรคะ
ครับจริงๆต้องถ้าดูอันดับต้องดูคะแนนด้วยนะครับเหมือนนักเรียนที่ต้องดูคะแนนตัวเองด้วย
ค่ะ อืม
ถ้าดูคะแนนนะครับเต็มร้อยเรา10ปีที่ผ่านมาเราก็ ได้คะแนนจัดอยู่ในกลุ่ม ที่ เรียกว่าเป็นประเทศที่มีคอร์รัปชันสูงนะครับ
อ่า
เขาจะเต็มร้อยเนี่ยเขาจะจัดเป็นชั้นๆนะครับว่าช่วงคะแนนที่เท่าไหร่อันดับคอร์รัปชัน ต่ำหรือสูงนะครับเราได้คะแนนไม่เกิน38คะแนน ในรอบ10ปีจริงๆตั้งแต่20ปีที่เขาทำดัชนีมาก็ ไม่เคยได้เกิน40คะแนนนะครับแต่แปลว่าคอร์รัปชันสูงนะครับแล้วแถมในช่วงปีหลังๆมานี้ก็คะแนนเริ่มมีแนวโน้มจะแย่ลง
ค่ะ
ปีนี้ได้35คะแนนจาก100คะแนนนะครับ
อืม
ซึ่งย้อนกลับไปปี56ก็คือ10ปีที่แล้วเราก็ได้คะแนน35คะแนนมันแปลว่าอะไรแปลว่า เราทำไม่ดีขึ้นเลยเราอยู่แถวๆนี้มาตลอดนะครับ
อ่า
อาจจะปลอบใจผู้ฟังนิดนึงนะครับในฐานะคนไทยด้วยกัน คิดว่าคือถ้าบอกว่าคะแนน35เนี่ยแย่ไหมมันมีประเทศอยู่ประมาณ50ประเทศนะครับที่ได้คะแนนอยู่ในช่วงนี้อันนี้ปลอบใจด้วยกันนะครับแต่ก็
อืม
<laughs> อาจจะ ไม่ปลอบใจตรงที่ว่า คะแนนมันไม่ดีขึ้นเลยมันแปลว่าสถานการณ์คอร์รัปชันไทยไม่ดีขึ้นเลยนะครับย่ำอยู่กับที่ในขณะที่ประเทศอื่นๆเขาทำได้ดีขึ้นนะครับเช่นเวียดนามทำได้มีแนวโน้มดีมาตลอด10ปี
ค่ะ อืม
มันก็เกิดคำถามครับคุณปวี
อืม ค่ะ
ณมัยว่า แล้วนโยบายปราบทุจริตปราบโกงที่เราพูดถึงกันอยู่เรื่อยๆเนี่ย มันไม่มีประสิทธิภาพใช่ไหม
เออก็รณรงค์มาอยู่ค่ะ
นะครับแล้ว ใช่ไหมครับแล้วก็ใช้เงินงบประมาณตลอดแล้วแถม สังคมไทยคือหรืออาจจะเพราะว่าสังคมไทยตื่นตัวกับปัญหานี้ไม่พอนะครับอันนี้เป็นคำถามที่จะชวนคุยต่อเลยครับ
ค่ะตรงนี้นี่แหละค่ะที่เป็นประเด็นสำคัญนะคะเพราะว่าในช่วงย้อนไป10ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นเรื่องของการรณรงค์ความโปร่งใสรณรงค์ต่อต้านการปราบโกงต่อต้านคอร์รัปชันแต่อันดับออกมาแบบนี้เนี่ยก็อยากให้คุณธิปไตยได้วิเคราะห์ต่อค่ะว่ามันเกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้เนี่ยรณรงค์กันไม่พอหรือเปล่าหรือว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนนะคะ
ครับจริงๆ แบ่งเป็นฝั่งรัฐกับฝั่งภาคประชาสังคมแล้วกันนะครับในฝั่งรัฐเนี่ย หลายท่านผู้ฟังหลายท่านอาจจะไม่ได้ทราบว่าจริงๆเรามี หน่วยงานรัฐที่มีพันธกิจเกี่ยวกับนโยบายต่อต้านทุจริตอยู่หลายแห่งเลยนะครับทั้งที่มีพันธกิจโดยตรงกับ เช่นสำนักงานปปช.เราพูดถึงบ่อยนะครับสำนักงานปปท.
อืม
ปปป.ที่เป็นของตำรวจนะครับแล้วก็เราได้ตอนปี 60 เราจัดตั้งศาลอาญาคดีทุจริตขึ้นมานะครับอันนี้หน่วยงานที่มีภารกิจโดยตรงทางอ้อมก็มีนะครับเช่นสตง.ที่ไปตรวจเงินตรวจงบประมาณนะครับ แล้วแต่ในแต่ละปีก็ใช้งบประมาณรวมกันแล้วหลายพันล้านบาทนะครับ แต่ว่าแล้ว เรายังเอา เรามีแผนยุทธศาสตร์ชาติแบบ20 ปี เราเอาดัชนี CPI ดัชนี Corruption นะครับมาเป็นเกณฑ์ประเมินด้วยนะครับ ว่าเราอยากจะเป็นประเทศที่ได้คะแนน 50 คะแนนเต็มร้อยนะครับภายในผมคิดว่าเราตั้งเป้าไว้อาจจะหวัง สูงเกินไปหน่อยนะครับแต่ว่า ก็ดีครับเป็น ทิศทางที่ดีแต่ว่าอาจจะยังทำได้ไม่จริงนะครับ
อืม
ฝั่งภาคประชาสังคมก็เยอะนะครับมีทั้งองค์กรหลายองค์กรที่ขับเคลื่อนแล้วก็มีคนที่ขับเคลื่อนโดยส่วนตัวด้วยนะครับแบบ เป็นศิลปินเดี่ยวบุกเดี่ยวเปิดวงคดีทุจริต
อืม
โดยตัวเองนะครับก็ถือว่า น่าศรัทธานะครับแล้วก็ขอชื่นชมว่ามีความกล้านะเพราะเรื่อง คอร์รัปชันเป็นเรื่องที่เสี่ยงนะครับก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะค่อยไปยุ่งเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าอยากจะให้วิเคราะห์นะครับก็คิดว่า ผมจะบอกว่าเราไม่ขาด ภาคีที่ขับเคลื่อนนะครับ อย่างที่พูดมามีเยอะมาก
ค่ะ
แล้วไม่ขาดงบประมาณด้วยนะครับแต่สิ่งที่แล้วทุกฝ่ายก็ตั้งใจจริงมีความตั้งใจดีแต่สิ่งที่ โดยส่วนตัวผมคิดว่ายังทำเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ
อืม
ฝั่งรัฐนะครับมี ข้อสงสัยว่า อันนี้ไม่ฟันธงนะครับว่าการเมืองเข้าไปแทรกแซงการทำงานขององค์กรที่เราพูดถึง หรือไม่นะครับ
อืม อืมค่ะ
อันนี้ผมไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนแต่ว่าที่ผ่านมามันมีหลายๆเรื่องที่หน่วยงานรัฐนะครับบางแห่งพยายามไม่เปิดเผยข้อมูลการบัญชีทรัพย์สินของนักการเมืองใหญ่ๆนะครับ
อืม
โดยที่สังคมก็ตั้งคำถามอยู่เยอะก็การเมืองแทรกแซงหรือไม่อันนี้ผมอยากให้ท่านผู้ฟัง ช่วยกันหาคำตอบนะครับ
ค่ะ
ในฝั่งของ ภาคประชาสังคม นะครับอันนี้เป็นข่าวดังนะครับแต่อาจจะไม่ขอพูดชื่อนะครับเดี๋ยว
อา
จะโดนร้องเรียนไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ เข้าใจว่าหลายหลายฝ่ายมีความตั้งใจดีแต่ว่าก็จะมีบางท่านบางองค์กรที่เอา เรื่องการต้านทุจริตไปหาประโยชน์ส่วนตัวอันนี้ที่เป็นข่าวดังนะครับก็อันนี้เป็นข้อกล่าวหาอยู่นะครับก็จะต้องรอเจ้าตัวพิสูจน์ตัวเองนะครับแล้วก็เรื่องกระบวนการทางศาลด้วย
อืม ค่ะ อืม
แต่ว่า มันทำให้สังคม ตั้งคำถามเราก็อาจจะหมดความศรัทธาในการขับเคลื่อนหรือลุกขึ้นมาต่อต้านทุจริตได้นะครับอันนี้ผมคิดว่ามันมีผลกระทบกับสังคมทางอ้อมอยู่เหมือนกันครับ
ค่ะก็เรียกว่าตรงนี้เนี่ยก็ยังมีประเด็นข่าวนะคะที่ตอนนี้มีเรื่องร้องเรียนกรณีการรีดทรัพย์ตบทรัพย์เนี่ยนะคะแล้วบอกว่าไม่ได้มีแค่วงเดียวยังจะขยายไปสู่วงอื่นๆอีกก็อาจจะเป็นกรณีที่เราเห็นปรากฏการณ์หรือว่าสภาพการตอนนี้ว่าการทุจริตเนี่ยอาจจะยังมีอยู่ในสังคมไทยนะคะดังนั้นเนี่ยค่ะมีวิธีการหาผลประโยชน์จากการฟ้องร้องอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่กำลังตรวจสอบกันอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะมีกรณีทุจริตอื่นๆในรูปแบบอื่นๆอีกเนี่ยดังนั้นที่หลายๆองค์กรทั้งภาคเอกชนการเมืองภาคประชาสังคมเนี่ยตื่นตัวรณรงค์กันมาเนี่ยค่ะเราควรจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมหรือว่าจะต้องทำยังไงอีกดีถึงจะทำให้เรื่องของการทุจริตเนี่ยลดน้อยลงไปแล้วก็อันดับของประเทศไทยเนี่ยจะดีขึ้นนะคะ
ครับก็ เรื่องการเอาการต่อต้านทุจริตไปหาประโยชน์ อาจจะขอ แปะไว้เป็นเรื่องส่วนบุคคลก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่าแม้ว่ามันจะมีผล
อืม
ต่อความเชื่อมั่นของคนในสังคมก็เหมือนกันก็อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
นอกจากหาประโยชน์แล้วก็ยังเป็นใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองก็มีนะครับอันนี้ถ้าตามข่าวก็จะเห็นว่าพยายามใช้คดีทุจริตมาจัดการกับนักการเมือง ด้วยในช่วงเวลาที่มันแปลกๆเช่นแบบ ทำให้คนมองได้ว่าเป็นการ
เชื่อมโยงอะไรการเมืองหรือเปล่าค่ะ
จัดการกันทางการเมืองหรือเปล่า อาจจะเชื่อมโยงกันได้ใช่ครับก็สงสัยอย่างนั้นกันนะครับ
อืม
ทีนี้ถ้ามองพยายามชวนมองไกลๆมองถึงอนาคตว่า แล้ว <coughs> เราจะทำยังไง ให้ปัญหาใหญ่ๆตัวนี้มันลดลงนะครับคือแก้แบบ 100% หายไปเลยคงเป็นไปไม่ได้นะครับวันนี้บอกแม้แต่ประเทศที่ดีที่สุดในโลกนี้ก็ยังมีคอร์รัปชันนะครับแต่ผมคิดว่าเราทำให้อยู่ในระดับที่มันควบคุมได้นะครับในระดับที่ไม่เดือดร้อนกับภาคธุรกิจหรือว่าชีวิตของประชาชนนะครับ ถ้าพูดกว้างๆนะครับอันนี้หลายผู้ฟังหลายท่านอาจจะคิดว่ากว้างเกินไป ผมอยากเสนอว่าการต่อต้านทุจริตที่ดี การเมืองต้องดีก่อนนะครับการเมืองที่ดีในความหมายนี้ไม่ใช่ความหมายของการเลือกคนดีเข้ามาอย่างเดียวนะครับแต่ว่าจะต้องเป็นการเมือง ที่โปร่งใสเช่นอย่างน้อยมีการเลือกตั้งที่โปร่งใส สุจริตนะครับ ยุติธรรม แล้วก็ เป็นรัฐบาลที่ตรวจสอบได้ในความหมายที่ว่าเวลาประชาชนหรือว่า องค์กรภาคประชาสังคมตั้งคำถามอะไร มีข้อมูล ให้ได้ดูได้ตรวจสอบได้ตั้งคำถามนะครับ มีการตรวจสอบไม่แทรกแซงองค์กรอิสระต่างๆนะครับ
ค่ะ
สภามีการโต้เถียงกัน โดยพื้นฐานของข้อมูลอันนี้คือการเมืองที่ดีในความหมายของผมนะครับ
อือฮึค่ะ
ในเรื่องของเครื่องมือผมคิดว่าเรา ไม่ได้ขาดแล้วนะครับอาจจะมีบางเรื่องนะครับที่สำคัญเช่น เราอยากเอาค่าคะแนน CPI มาเป็นการประเมินประเทศใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่มันจะมีการประเมินระดับองค์กร หลายท่านคงเคยได้ยินนะครับถ้าอยู่ในภาครัฐก็คงจะมีการประเมินดัชนีที่เรียกว่า ITA ใช่ไหมครับนี่ประเมินกันทุกปีแล้วก็ทั่วประเทศนะครับ มันก็มีคำถามในเชิงวิชาการนะครับว่า ดัชนี ITA นั้น สะท้อนความเสี่ยง ทุจริตในองค์กรนั้นจริงหรือไม่นะครับ โดยส่วนตัวผมลองศึกษาข้อมูลดูคิดว่าไม่มีความเชื่อมโยงกันเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมคิดว่าเราจะต้องปรับปรุง การประเมินความเสี่ยงองค์กรความเสี่ยงทุจริตนะครับ ให้ มันสามารถประเมินสะท้อนความจริงขององค์กรนั้นได้นะครับไม่ใช่ว่า องค์กรที่มีข่าวอื้อฉาวอยู่บ่อยครั้ง ก็ยังได้คะแนน ITA ดีมากอันนี้สังคมตั้งคำถามกับว่าประเมินกันไปเพื่ออะไรนะครับ
อืมค่ะโอ้ตรงนี้ก็เรียกได้ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่คงจะต้องพยายามขับเคลื่อนกันต่อไปนะคะแต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยคุณทิพย์ไตรเล่าให้ฟังว่าโจทย์ใหญ่ที่ปัญหาทุจริตเนี่ยจะลดลงได้ความโปร่งใสจะมีเนี่ยสำคัญเลยก็คือการเมืองต้องโปร่งใสก่อนแต่ทีนี้การเมืองจะโปร่งใสให้ตรวจสอบได้มีความเข้มแข็งของภาคประชาชนในการตรวจสอบเนี่ยค่ะกลไกเนี่ยจะต้องเป็นยังไงเพราะว่าที่ผ่านมาก็พูดเรื่องนี้กันมาเยอะเหมือนกันนะคะ
อาจจะพูดสั้นๆนะครับผมคิดว่าท่านผู้ฟังคงเข้าใจดีว่าการเมืองที่ดีเป็นอย่างไร
ค่ะ
การเมืองที่ดีมีความหมายมี2ชั้นนะครับชั้นแรกคือ1อย่างน้อยต้องเป็นการเมืองที่มีการเลือกตั้งที่ สุจริตยุติธรรม
อืม
นะครับ ขั้นที่2ชั้นที่2นะครับเมื่อได้เป็นรัฐบาลแล้วจะต้องเป็นรัฐบาลที่ตรวจสอบได้นะครับอันนี้พูดให้จำกันง่ายๆเลยว่าการเลือกตั้งที่โปร่งใส
ค่ะ
รัฐบาลที่ตรวจสอบได้นี่คือการเมืองที่ดีครับ
อืม
อย่างน้อยในความหมายของผมที่ผมเข้าใจ
ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ก็คงจะต้องไปขับเคลื่อนนะในแต่ละภาคส่วนนะคะทั้งภาคการเมืองเองแล้วก็หน่วยงานที่มีภารกิจหน้าที่นี้โดยตรงแล้วก็ความเข้มแข็งของพลเมืองแล้วก็ภาคประชาสังคมด้วยนะคะทีนี้ไม่แน่ใจว่าพอจะแชร์วิธีการเรื่องของการสร้างความโปร่งใสการตรวจสอบทุจริตในกรณีของประเทศอื่นๆมีรูปแบบอะไรที่น่าสนใจที่คิดว่าน่าจะนำมาปรับใช้กับบ้านเราได้บ้างไหมคะ
ครับ ครับก็จริงๆเรื่องการถ้าพูดถึงตัวดัชนีที่ ดัชนีคอร์รัปชันที่เราพูดถึงตั้งแต่ต้นนะครับ
อืม
ก็จะมีสูตรอยู่ประมาณ 2-3 สูตรที่ผมสามารถสรุปได้นะครับสูตรสำหรับประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับอันนี้เราไม่ต้องห่วงเขาเท่าไหร่เพราะว่าการเมืองเขาดีอยู่แล้วนะครับเป็นพื้นฐานที่ดี แต่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือของเขาจะมีครบกว่าเมืองไทยเช่นกฎหมายเรื่องการ ทวง ทรัพย์สินที่ทุจริตนะครับที่ถูกเอายักยอกไปจากประเทศกลับมาได้ครับซึ่งเมืองไทยก็เข้าใจว่าตอนนี้กำลังมีการปฏิรูปกฎหมายเรื่องนี้อยู่นะครับ
อืม
เขามีการแชร์ข้อมูลกันนะครับข้ามประเทศนะครับว่า คนที่ทุจริตนั้นอยู่ที่ไหนแล้วก็ไปตามจับกลับมาได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเขามีกฎหมายที่ ปรับบริษัทเอกชนที่ ไม่มีมาตรการจัดการความเสี่ยงเรื่องทุจริตแล้วก็ปรับกันอย่างจริงจังนะครับอันนี้ตัวอย่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็อังกฤษเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่มีกฎหมาย ในการปรับบริษัทที่ไปให้สินบนในต่างประเทศครับ
อืม
อันนี้คือสูตรของประเทศพัฒนาแล้วนะครับแล้วก็ในคู่ขนานกันไปในประเทศพัฒนาแล้วเขาก็จะมีการปฏิรูปหลายๆด้านนะครับเพื่อให้มันโปร่งใสมากขึ้นในเรื่องนโยบาย ที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจแล้วก็เกี่ยวกับสังคมครับ สูตรของประเทศระดับคล้ายๆไทยนะครับกรณีของเวียดนามผมคิดว่าการเมือง คงพูดไม่ได้ชัดว่าเป็นการเมืองที่ดีเพราะว่าการเลือกตั้งไม่ได้ คือประเทศเวียดนามมันจะมีระบบการเมืองที่ไม่ได้เหมือนประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศอื่น แต่ว่า อย่างน้อยเขามีการลงโทษ คนที่ทุจริตจริงๆแล้วจับเสือนะครับไม่ใช่จับแมลงวัน ครับอันนี้ก็เป็นส่วนใหญ่ประเทศไทยจะจับไม่ค่อยได้ยินจับเสือนะครับจับนักการเมืองใหญ่ๆน้อยมากนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นการจับแมลงวันเสียมากกว่าครับผมคิดว่านี้เรายังทำได้ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็จะเป็นสูตรของประเทศที่ระดับการพัฒนาอาจจะต่ำกว่าไทยนิดนึงนะครับ
อืม ค่ะ
เขาก็พยายาม เช่นประเทศในลาตินอเมริกานะครับก็พยายามเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในคลับ ของประเทศที่ มีความโปร่งใสนะครับก็จะมีข้อตกลงอะไรต่างๆกับประเทศพัฒนาแล้วนะครับในเรื่องการค้าซึ่ง มักจะผูก เป็นมันจะมีเงื่อนไขที่ผูกมาด้วยคือว่าจะต้องปฏิรูป ภาครัฐให้โปร่งใสนะครับอันนี้ก็เป็นอีกกลไกหนึ่งที่ประเทศไทยน่าจะ เอามาเป็นแบบอย่างเช่นการเข้าเป็นสมาชิก OECD นะครับอันนี้ท่านผู้ฟังอาจจะไปฟัง ในคลิปอื่นๆนะครับที่ มีความพยายามของกระทรวงการต่างประเทศที่จะเอาประเทศไทยเข้าไปเป็นสมาชิกที่เรียกว่าองค์กรที่เรียกว่า OECD ซึ่งมันจะมีรายละเอียดต่างๆมากมายที่เราจะต้องปฏิรูปตามมาตรฐานการเป็นสมาชิกซึ่งผมมองว่านี่เป็นโอกาสที่เราจะได้สร้างความโปร่งใสในภาครัฐ
ค่ะ
มากขึ้นแล้วลดคอร์รัปชันไปในตัวครับ
อืมค่ะก็เรียกได้ว่ามีกรณีศึกษาแล้วก็มีตัวอย่างรูปแบบวิธีการที่น่าสนใจจากในเคสของหลายประเทศอยู่นะคะแล้วก็ยังเป็นอีกหลายเรื่องเลยที่คงจะต้องมาขับเคลื่อนกันต่อไปนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าดูประเทศในอาเซียนใกล้ๆเราเนี่ยค่ะกับการจัดอันดับนี่อยากให้รีวิวให้ฟังหน่อยนะคะว่าไทยเนี่ยอยู่108ปีนี้เนาะประเทศอื่นอย่างในอาเซียนเนี่ยอันดับเขาเป็นยังไงบ้างคะ
เท่าที่จำได้นะครับผมอาจจะจำไม่ได้รายละเอียดทุกอย่างประเทศที่ ประเทศไทยน่าจะมองเป็นแบบอย่างคือเวียดนามในบางมุมนะครับ
ค่ะ
ประเทศที่เรา เมื่อก่อนเราพยายามมองก็คืออินโดนีเซียหลังๆก็เริ่มถดถอยนะครับเริ่มแผ่วนะครับไม่แน่ใจว่า
อืม
จริงๆการเมืองก็ยังดีอยู่นะครับ แต่อาจจะ มีผลมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเช่นการเมืองอาจจะเริ่มแย่ลงนะครับ ประเทศที่เรามอง เป็นตัวอย่างมานานแล้วเขาก็ทำได้ดีมาตลอดและทั้งในระดับโลกด้วยนะครับก็คือสิงคโปร์กับมาเลเซียครับ
ค่ะ
มาเลเซียถ้าเคยได้ยินข่าว 1MDB ก็มีการจับเสือ นะครับ ก็คือคนที่ถูกจับก็คือระดับนายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าแต่ประเทศไทยเราก็ไม่ค่อยได้ข่าวนานแล้วนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่มีนักการเมืองระดับสูง ถูกจับกุมนะครับในเรื่องคดีทุจริต แล้วก็เป็นคดีที่ไม่มีข้อกังขาด้วยนะครับ
อืม
ประเทศที่เราไม่ควรมองเลยแล้วเขาก็ยังตามหลังเราตลอดก็คือ กัมพูชาเมียนมาลาวเข้าใจว่าเป็นเรื่องการเมืองในประเทศแล้วก็ความไม่มั่นคงในประเทศด้วยครับที่ ก็มีผลเหมือนกันนะครับที่ทำให้ เกิดทุจริตเยอะเพราะว่ารัฐบาลไม่มีประสิทธิภาพ
ค่ะก็เรียกได้ว่าในอาเซียนนี่ดูแล้วอันดับเราก็น่าจะประมาณกลางๆอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะมีประเทศที่อันดับเขาน่าจะดีกว่าเราแล้วก็บางประเทศก็ยังตามหลังเราอยู่นะคะแต่ว่าที่สำคัญก็คือเราเนี่ยประเทศไทยคงจะต้องดูแลตัวเองแล้วก็มีกลไกในการขับเคลื่อนที่จะสร้างสังคมที่ปลอดการทุจริตนะคะหรือว่าทำให้การทุจริตเนี่ยมันน้อยที่สุดอาจจะไม่100%นะคะก็มีเส้นทางแล้วก็มีสิ่งที่ต้องขับเคลื่อนอีกพอสมควรเลยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะคุณธิปไตยมองว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือภาคส่วนต่างๆเนี่ยจะมีส่วนร่วมหรือว่าควรจะทำอะไรเร็วที่สุดเลยที่จะช่วยขับเคลื่อนเรื่องของความโปร่งใสอะค่ะ
ผมคิดว่าถ้าในมุมของผู้ฟังดีกว่านะครับว่าเราฟังเรื่องนี้แล้วเราจะทำอะไรได้บ้างผมคิดว่ามันเป็นหน้าที่แล้วก็อยากชวนให้ทุกท่านมีส่วนร่วมนะครับเท่าที่เราจะสามารถร่วมได้เรื่องง่ายๆที่โดยส่วนตัวผมทำบ่อยในฐานะคนทั่วไปนะครับในฐานะผู้เสียภาษีไม่ใช่ในฐานะคนที่ทำวิจัยเรื่องนี้
อืม ค่ะ
ก็คือ
อ่า
พยายามดูติดตามข่าวแล้วก็ เดี๋ยวนี้มันก็มีเครื่องไม้เครื่องมือให้เราได้ขุดคุยได้เหมือนกันนะครับเช่นมันจะมีเว็บไซต์ที่ตรวจสอบการ ข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐอันนี้ก็อยากชวนคนที่พอจะมีความรู้นิดนึงนะครับก็อยากชวนให้ไปลองติดตามดูว่า ใคร ขายของให้หน่วยงานรัฐบ้างนะครับแล้วก็บริษัทที่ เป็นผู้รับเหมาต่างๆของหน่วยงานรัฐเป็นบริษัทของใครเป็นของบริษัทของนักการเมืองหรือเปล่านะครับ ก็จะมีเว็บไซต์เช่น Act AI ACT AI นะครับก็มีข้อมูลน่าสนุกให้เล่นได้เยอะนะครับเว็บไซต์ภาษีไปไหน
อืม
ของ หน่วยงานที่ชื่อว่า DGA ก็ซึ่งผมก็ใช้บ่อยก็สามารถไปดูได้นะครับ แล้วก็จริงๆมี เครือข่ายต่างๆที่พร้อมจะรับข้อมูล การร้องเรียนเรื่องทุจริตอยู่เหมือนกันเช่น เครือข่ายหมาเฝ้าบ้านถ้าเคยได้ยินนะครับหมาเฝ้าบ้านอันนี้ในที่นี้ก็คือ เป็นคนที่รับเรื่องร้องเรียน เรื่องแฉต่างๆนะครับ ที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าหลายๆครั้งนะครับจากที่ติดตามข่าวมา คดีใหญ่ๆมักจะเริ่มจากจุดเล็กๆนะครับฉะนั้นก็อยากชวนผู้ฟังว่าถ้าเราเห็นอะไรที่มันแปลกๆนะครับ ไม่อยากให้มองข้ามเพราะว่านั่นอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ได้เหมือนกันครับ
อืมค่ะดังนั้นนี่ก็คือจริงๆก็ดูที่ตัวเราเองนะคะว่าจะมีส่วนร่วมเอาเรื่องของการช่วยกันเอ๊ะหน่อยตั้งคำถามแล้วก็อาจจะช่วยกันตรวจสอบนะคะแล้วก็มีข้อมูลอย่างที่คุณธิปไตยเล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวนี้ในโลกออนไลน์ก็จะมีเรื่องของการให้ข้อมูลที่เราเข้าไปแกะรอยหรือว่าไปตรวจสอบไปหาข้อมูลกันได้ด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าวันนี้ได้อัปเดตกันนะคะแล้วก็คือคงจะ ต้องช่วยกันจากทุกฝ่ายเนาะแล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนนะคะส่วนทางทีมวิจัยเองก็คงจะได้อัปเดตข้อมูลจากงานวิจัยแล้วก็เรานำมาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆแบบนี้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณทิพย์ใจมากเลยนะคะและเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุยกันนะคะ กับคุณทิพไตรแสละวงศ์นะคะ นักวิจัยอาวุโสจาก TDRI ค่ะ กับเรื่องของดัชนีคอร์รัปชันของประเทศไทยเนี่ยนะคะ ที่มีการประเมินออกมา แล้วก็บอกว่าอันดับของเราเนี่ยร่วงก็เลยชวนกันมาตั้งคำถามดูนะคะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราแก้ปัญหาการทุจริตไม่ถูกทางหรือเปล่า หรือว่ายังต้องทำอะไรจะขับเคลื่อนกันอย่างไร เพื่อให้สังคมไทยปลอดการทุจริตนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามค่ะ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ